เออ
ปลามาอีกแล้ว
บางที่แม่งขาย2 โลเอง ได้ไหม
ได้ โอ้สุกแล้วหล่น
เอาสิ ไปลูก
กำลังดีป๋า
เนื้อพอดีทาน
ไปกดตังค์ใหญ่
<laughs> ผมต้องเพื่อนเลยนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก
รับเป็นเงินสดเหรอหรือโอนด้วย
โอนก็ได้ครับ
โอนก็ได้ป๋าโอนก็ได้
รับหมดครับ ไม่ต้องห่วง คัดเนื้อถูกใจค่อยเอาไปครับ
เดี๋ยวเดียวกันหมด
ได้
เอารับบัตรด้วยเหรอ
บัตรก็รับ
ประชารัฐ
<laughs> บัตร
ป๋า
บัตรประชารัฐ
ก็
หน้าบัตรประชารัฐ
วาย
เหมือนกันน่ะ7 โล2 ลูก7 โล
ให้ป๋าไป2 ลูก7 โลไป
<laughs> ลูก7 โล
100
<laughs>
980
ปลาแกมาอุดหนุนทุกอาทิตย์
ตรงนั้น
เอ้ยทุกวันเสาร์พูดผิด
โอ้
ทีละ2 ลูก2 ลูกเลย
รวยเว้ยแม่งยอดดีเลย
พร้อม
เป็นเนื้อพอดีทานนะครับเป็นเนื้อพอดีทานนะครับ
แลกป้าก็ได้เนี่ย
พิกัด ตลาดท่าเรือ ข้ามฟากท่าดินแดงนะครับ
อันนี้ต้องตีรถไปเอาหรือว่า
ตีรถไปเอาป๋า
รอ
นี่เองมาพักอยู่ที่ตลาดไทยนี่เอง
อ๋อมันอยู่ตลาดไทยเนาะไม่ใช่ชุมพรเนาะ
ครับครับ ไม่ทางชุมพรส่งมาพักที่นี่หล
มีเจ้าประจำ
งอยู่ตลาดไทย
ครับ
ไม่ทำไมชุมพรทุเรียนถูกกว่าวะ แล้วป่าละอูนี่มันเป็นไงอ่ะ
ป่าเรา
ปลาละอู
ป๋า เชื่อ
เหรอ
มันผลผลิตมันมีไม่ถึงให้เราขนาดนี้หรอก
มันเป็น
เห็นบอกป่าละอูอร่อยผมว่าแม่งที่ไหนก็ไม่หนีกันแล้วว่ะ
มีน้อย ขอเป็นหมอนทองนะครับ ใช่
นะ
ปลูกเยอะ
อร่อยจริงทุกจันระยอง
อ๋อใช่ขึ้นชื่อเลย
อะไรนะ ไอ้นนท์เนี่ยแม่งว่ากันเวอร์ไป
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โลเท่าไหร่นนท์เนี่ย
10,000 กว่า 20,000 นะครับ
โลละ5,000เหรอ
ประมาณนั้นครับ
แม่งกินมานี่ไม่กล้าขี้เลย
<laughs> แล้วแต่คนชอบโอ้นะ สุกนะครับเนี่ย หอมเลยแบบเนื้อละมุนเลยแหละเนี่ย เนื้อสุกหวานนะครับ
เราก็เดินสายนะ เมื่อกี้ก็เห็นข้ามไปฝั่งนู้นก็มีนี่วะ
ใช่ครับ ใช่
ฮะ
อังคาร
ผมใช่ไหม
พุธ
เออ
ใช่ป๋า
อังคารพุธศุกร์
เห็นรถจอดฝั่งนู้นบ้าง
อาทิตย์ครับ อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยป๋าก็มาจากฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
เออร้านอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย
อ๋อป๋านั่งเรือมาอุดหนุน ทุเรียนป๋าน้อยโดยเฉพาะเลย
เห็นจอดอยู่เยื้องๆไปทางแบงก์กรุงเทพหรือไงอ่ะ
ใช่นั่นแหละ
นี่ ใช่ใช่ครับ
ถูกต้อง
FC ตัวจริง สังเกตที่รถกระบะ
ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย ปอกคล่องเชียว มีต้องรับทุกวันวะ
ทุกวันป๋า ก่อนลงมือแกะต้องรับก่อน
อืม
แล้วมีไหมที่แบบว่ามันสุกเกินแล้วต้องเก็บไว้เองเนี่ย
ไม่มีป๋า
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับต้องจำหน่าย
ต้องจำหน่ายออกให้หมด
มีที่โบยออกหมดเหรอ
บวยออกหมดครับ ถ้าเจอสุกมากเราก็ต้องไปหาคนจีน
อ๋อพวกนั้นมันชอบ
อา
ไอ้พวกนั้นมันชอบไง
ใช่
เออบ้าชิบหายแม่งกินได้ไง
เขาชอบกินแบบนิ่มๆเลย
ทุเรียนเราถึงแพงก็เพราะนี่แหละครับ
เออเราเจอกลิ่นมันเราก็จะสะอึกแล้ว เนื้อมันถึงโลครึ่งไหมเนี่ย
เลยป่า
เลยอ่ะ โอ้นี่4-5 ภูเลยอ่ะ
ใช่ครับ5 ภู4ภู
เคยไปเมืองจีนผ่านตลาดโอ้โหไม่กินแม่ง ถุงอย่างนี้วะเขาบอกพวกมันกินอย่างนี้กันอ่ะ
ใช่ใช่ครับเขากินอย่างงี้
ใช่กินนิ่ม
กินนิ่ม
เป็นปลาร้าเลย
โลกว่า
โลกว่าป๋า
เออเนี่ยมันได้แค่นั้นน่ะ
ใช่ๆประมาณนี้นะครับ มาดูต่อไปลูกที่2
แล้วมันกินอย่างนั้นแล้วมันไม่ขมไม่อะไรบ้างวะ
ไม่ขมนะป่าพวกนี้มันกินถ้าเป็นชะนีอะขมถ้าหมอนไม่ขม
อืมครับ
เหรอ
ชะนีขม
เคยมีญาติคนจีนมามันก็อยากกินทุเรียนแล้วก็ไปซื้อให้
ครับ
มันบอกว่าสีอ่ะ ไม่ค่อยสุกเลยอ่ะ
<laughs> อ๋อ
เราบอกเอ้ย <laughs>
มันจะเอา เละใช่ไหม
เออ
ใช่
มันก็กินนะมันก็กินได้ของมันนะแต่มันบอกว่ามันไม่ค่อยสุก
อืม
เออแต่เราบอกแม่งกินอย่างมึงกูไม่กินเลยว่ะ
ครั้ งแรกเลยอะผมขายคนจีนเนี่ยไอ้พวกทัวร์นะ
<laughs> อา ครับ
เออ
มันเจอแบบเนี้ย มันเฟี้ยงใส่หัวผมเลย
เหรอ
มันร้องหยียังไม่เหม็นเลย
อา <laughs>
มันร้องหยียังไม่เหม็น
แล้วมันไม่จ่ายเงิน
ครับ
ไม่จ่ายด้วย
ไม่จะ
เพราะว่าไม่ใช่เนื้อที่มันจะเอา
อา
ต้องเอาไกด์มาเป็นล่ามต้องมาเอาไกด์มาเคลียร์กันอะ
มาเคลียร์
แล้วทำไง
ทำไงไกด์มาอธิบายให้ฟัง
เฮ้ย
อ๋อ
สุดท้ายเราก็ต้องยอม
มันรับไหม
ยอมใช่
เราต้องยอมเขา
เดี๋ยวเขาก็กลับมาซื้ออีกใช่ไหมป๋าถ้าอัน
ใช่
ตอนหลังมันแต่ตอนหลังคนจีนที่มาไทยเริ่มกินแบบนี้แล้วนะ
นี้ใช่ ครับ
อ่ะฮะเออใช่ใช่เริ่มมากินเนื้อนี้ได้เนี่ย
ครับ
เออมันรู้ละ
มันรู้แล้วไงเพราะว่ามันอยู่ฝั่งนู้นน่ะมันซื้อที่เป็นแพ็คอ่ะไอ้ที่เป็นแรปอ่ะ
เออ
อ
เออ
มันขม
า ครับ
มันขมแล้วมันกินไม่ได้
มันโง่มันโง่ไปนานไง
อืม
เออมันโง่ประมาณนั้นแหละ
อืม
มันกินไม่ได้
กว่าจะฉลาด
ไอ้ที่เปิดแล้วไม่เอานะเอาเปิดใหม่ด้วยนะ
<laughs>
<laughs>
แล้วเยาวราชขายก็จะติดไอ้สุกนิดๆนะ
ใช่ใช่ สุกเลยแหละสุกเลย
เออผมเดินผ่านนี่กลิ่นออกแล้ว
ไอ้พวกที่แลบๆน่ะ
อืม
ทำเป็นแพ็คแพ็คอ่ะ
เออ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นก้านยาวซะด้วย ทำไมก็ไม่รู้
ของแท้ว่าไม่รู้
ไม่รู้ว่าเราก็ดูไม่เป็นอ่ะ มันก็โชว์ที่ยังไม่แกะเป็นก้านยาว
ต้อง ดูที่หนามมันครับหนามมันจะติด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 กันเลย
ไม่มันแกะเป็นเนื้อมาแล้วไงก็คงเป็นเพราะเนื้อมันก็จัดกว่า
อ๋อ คล้ายๆกัน
สี
สี
ใช่ไหม
มันจัดกว่าสีมันจัด
มันเข้มกว่า
อ๋อสีมันจะเหลืองกว่าใช่ใช่
กว่า
แต่อย่างแต่อย่างเราก็ดูไม่รู้หรอก
แต่ชะนีไม่มี เดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่นี้นะพันธุ์อื่นแม่งหายสาบสูญหมดแล้ว
ครับ
ครับ
กบกับไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีป๋า
อืม
เหลือแต่เขียดแต่ปาดแล้วตอนนี้
<laughs> ทุเรียนพันกบ
อึ่งเนี่ย
อึ่งก็ไม่มีแล้วป๋ากินกันหมด
เอามานี่มาเอานี่อึ่งเนี่ยโดนหมดแล้วเอามาย่างเอามาย่างอร่อย
อึ่งโดนหมดโหแล้ว
อืม
โหแล้วแพงไหมนะ
โลหลายร้อยนะ
โอ
400-500
หลายร้อย
้ย
หลายร้อยเนี่ย
แพง
หลายร้อยป๋า
หลายครับ
โอเคป๋า
พวกนี้นะได้กว่าป่ะ
เล็กกว่าเล็กกว่าหน่อย
เห็นในไลฟ์เขาขายลาดำถูกมากเลยนะน่ากลัวเลยไม่กล้ากิน
<laughs>
อันนี้พูดจริง
ไอ้นั่นมันลาดำทั้งลูก
ครับ
เออ อ๋ออันนี้ครึ่งลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรมันไม่โดนเนื้อครับ
อันนี้เขาเรียกพันธุ์ผสม
ผสมอะไรอ่ะ
สมกี้เพี้ยนี่แหละ
<laughs>
ผมก็รู้จะผสมอะไรดี
ใช่
ผสมผสม
มันใช่เหรอ
<laughs> ไม่มันเป็นธรรมชาติมันของมันแบบนี้นะครับ เหมือนน้อยหน่าครับน้อยหน่าก็มีเหมือนกันเพี้ย จะเป็น บอกก่อนนะลูกนี้เป็นกรอบนะลูกค้าจะเอากินพรุ่งนี้นะครับผม
กรอบฮะกรอบกินพรุ่งนี้ครับ
ลูกค้าไปกินพรุ่งนี้นะครับผม
อันนี้เนื้อกรอบนะเนื้อไก่ฉีก
สีก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน แต่ลูกเมื่อกี้นี่สวยมากแต่เนื้อ
สุกพร้อมทานครับ
สุกความทานนิดนึง
คือไม่ใช่คนฉีกใช่ไหมไก่ฉีก
<laughs> เอาแล้วเล่นมุกคืนแล้ว ลูกค้าบอก ไก่
ไปไม่เป็นเลย
<laughs> ว่าค้าไปไม่เป็นเลยเจอมุกลูกค้าบอก ใช่ไก่ฉีก พิมพ์นิยมเหมือนกัน
อันนี้ถุงมันเล็กไปไหม ขอแบ่งอีกถุงหนึ่งได้ไหมจะไว้ไป
ได้
นะ
แจกสามบ้าน
ได้ครับ
<laughs> ได้
เอาไปบ้านละเม็ดพอ
<laughs> เริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว
เอาถุงทำเป็นชุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใครอยากบอกทุเรียนเป็นนี่ดูเทคนิคป๋าน้อยได้เลย ขนาดบ่าวนิพนธ์นี่ยัง บอกยังเละเลย
ที่เหลืออีกภูหนึ่งที่สูงอยู่นะ
ฮะ
อันนี้ภูเนี้ยจะไม่มีมั้ง
เหรอ
นี่ไง
อย่าใจร้าย
โอ้ย เห็นไหมครับ
นิดเดียว
ไม่มีครับ
ครับ
เป็นภูหลอก
โอ้ใจร้ายมาก
<laughs> ได้2ถุง4ภูนะครับ ตามสเต็ป มาตรฐาน 4-5 ภู
700
ขาเลือกได้เลย กินลูกนั่นแหละพอดีครับนะ เป็นเนื้อสุก
เอาลูกไหนอ่ะเนี่ยได้ข้างหน้าเนี่ยได้หมดอ่ะ
เอาลูกที่มันกินอร่อย
ได้
<laughs>
เอาลูกใหญ่เล็กมี
ไม่ใหญ่กินคนเดียว
ของผมอร่อยทุกลูกอ่ะ
กินคนอร่อยทุกลูก
ใช่เปล่า
จริง
จริงเลย
งั้นเอาให้น้องลองก่อนแล้วแหละ
ได้มา
อยากได้แบบทุเรียนต้นสุกไง
ไม่โชกกำลังดี
สุก
กรอบนอกนุ่มใน
เนี่ยลูกนี้ไปลูกนี้ไป
เอาพี่ลองจับมา ก็ได้ เอาเละไม่เอานิ่มเกิน
นี่ ลาดำ ได้อยู่
2.8 โลไอ้หนูนี่ให้พี่เขาแล้วพี่ก็จะเอาเพิ่มยังไง 2.8
ดูเนื้อได้ไหม
ได้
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 โอเคไหม
นิ่มมากเลยต้องกินวันนี้ให้หมดนะ
ไม่นิ่มนะนี่เห็นเนื้อกำลังกินเลย ไม่ผิดหวัง
โอเค
นะ ลูกค้าไม่หลอกหรอก
<laughs> ได้
ใช่เปล่าอยู่ตรงนี้แหละไม่เป็นไรจำได้อยู่
จริง
<laughs> อยู่ตรงนี้ใช่ นี่แม่ค้าเหมือนกัน แม่ค้าขายอะไรครับเนี่ย
ขายแมลง
ขายแมลงทอด
ชอบไปอุดหนุนแมลง
มาแหละ
แหมเดี๋ยวตามไปขายอยู่โซนไหนครับ
ตรงนี้แหละค่ะพี่
ไอ้
นะครับ
ตรงข้างหลังร้านปาเนี่ย
นี่เหรอ แมลงว่างบอเหรอ
อ๋อ
บอกว่า
<laughs>
อืม บอว่าง
แมลงมาก
เพราะว่างอะขายของ
ว่างขายของแต่แมลงทอดนะเราต้องตามไปอุดหนุนนะครับ
อ่า
ไปไปไป ปวดโอ
เนี่ยโอ้โห
้ เบิ่งที่นะครับ
อ่า
บ่แข็งหรอกมันก็มีแบบ เหมือนมะม่วงครับสุกไปภูนึงก่อนเหมือนมะม่วงก็ฝั่งนึงไป ทยอยสุก เท่าๆกัน
ไอ้หนูกดหน่อยได้2.8
2.8
190
เครื่องคิดเลขบาอยู่นู่นนะ
ป๊าบเปลือกบางเลย
นะ
หรือผ่านร้านทุเรียนเปล่า
หนูก็ถือผ่านเลยล่ะค่ะ
เออ หรือผ่านเลย
จะอะไรมากมายพี่
ต้อง
ถูกใจร้านไหนเราก็ซื้อร้านนั้น
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
ต้อง
เท่านั้นเอง
สิทธิ์ของลูกค้า
เดี๋ยวเราผ่านเขาบอกว่าผ่านไม่ได้ตรงนี้
อ้าว พี่ห้ามให้หนูเดินเหรอคะก็จะว่าอะไรเลยจ้า
เออ
แหมขนาดเป็นลูกเทตรง ขายตรงนู้นหนูยังไม่ซื้อเลย
ก็ผมขายอยู่ข้างหน้าเขาไล่มาเนี่ยผมไม่ให้
ตรงเนี้ย
เออตาม
นั่นไง
อ๋อแต่ก่อนใช่
จอดตรง
ว่า
ใช่ใช่แต่ก่
ใช่แต่ก่อนพี่หนูจอดตรง
นั้นไง
อนป๋าจอดอยู่ฝั่งอยู่ตรงนู้น
นั้นแหละ
เห็นพี่คนนี้เขามาถ่ายอยู่ครับ
ทางเข้าไง
นั่นแหละไม่อย่างว่าพี่รถมันจราจรติดขัดด้วยแหละ
มันไม่ใช่
รถมันเยอะ
ตรงนั้นมันไม่เกี่ยวเลย
หรือเปล่า ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ตรงนี้
นั่นไงตรงรถกระบะน่ะตรงป้ายน่ะตรงป้ายเลข7น่ะ
อ๋อ ธรรมดาเอาจากที่ไม่แปลกหรอก
เออ
มาลงของก็ลงยากจะตาย เสียเงินเข้าไปจอดไม่เห็นจะยุ่งยากมักง่ายงั้นจอดอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
เห็นแก่ตัวพูดตรงๆพ่อค้าแม่ค้าด้วย
ใช่เรียบร้อย
รอ
กันนี่เนี่ย
จ้า
อืม
ไม่ทันได้ขายของหนูขอถ่ายรูปให้หนูหน่อย